ตามประเภทของพลาสติกเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีความสำคัญของการ คัดแยกขยะนะคะ ส่วนสาระท้องถิ่นนะคะก็จะเป็นขยะริมทะเลนะคะของชายฝั่ง แหลมสมิหลานะคะที่สงขลานะคะที่มีนางเงือกเนาะ โอเคค่ะทีนี้นักเรียนเนี่ยก็จะตระหนักนะคะแล้วก็ถึงวิธีการอนุรักษ์รักษาในชุมชนของตนเองนะคะโอเคค่ะลำดับถัดไปนะคะ เป็นใบกิจกรรมที่ 9.7 นะคะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อากาศเป็นพิษเป็นออกซิเจนเหมือนดูหนังฝรั่งเละเลย สมัยก่อนไม่เคยคิดว่าจะเกิดนะเพราะเป็นคนที่ชอบดูหนังฝรั่งอะเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงๆ เกิดขึ้นแม้กระทั่งอันนี้นอกเรื่องนะ AI อะที่มันเป็นหุ่นยนต์อะเราเคยดูหนังมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่แบบแน่นอน อันนี้ไม่ยกตัวอย่างเนาะ ด้านความรู้รู้แล้วล่ะความรู้พื้นฐานของระบบธรรมชาติที่มีอยู่ ถ้าตัดต้นไม้หนึ่งต้นไปกระทบกับระบบนิเวศอะไรบ้าง อันนี้คือเรื่องของระบบพื้นฐานธรรมชาติที่นักเรียนได้เรียนอยู่ในวิชาอะไรคะ อยู่ในวิ